พ่ออยู่ไสเดี๋ยวนี้สิบอกเพิ่นไปหา
คือคนที่ถามที่
โอ้ จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวสิมีคนไปหาพ่อเด้อเพิ่นไปติดต่อ
เขาบอกว่าเขาอยากจะให้ผมช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อยมีเบาะแสคือพ่อชื่อศิลป์ฝอยทอง เขามีเบาะแสจากแม่เขาเล่าให้ฟังว่าพ่อเขาอยู่หมู่บ้านสะอาดสมศรี
โอ้
แม่หวัดดีจ้า หนูจะมาถามหาบ้านกุดจอก กุดจอก
ต้องติดต่อ
ที่ไหนจ๊ะ
เข้าไปอีกในบ้าน
อันนี้บ้านอะไร
บ้านเทวาสถิตแยกออกมาจากหันละ
อ๋อจริงๆตรงนี้ก็เคยเป็นบ้านกุดจอกเหมือนกัน
บ้านแมน แมน
แล้วตอนนี้เพิ่นไปอยู่ไส
ไปอยู่กับลูกสาวเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่น
อยู่ไส
อยู่ในบ้านกุดจอกไง
อยู่ในบ้านกุดจอกไงอันก็อยู่ในนี่เลย
แต่หมู่บ้านนี่แหละแต่ว่าเราอยู่น้ำลูกสาวเรา
อยู่ครับอยู่กับลูกสาว
แมน
อ๋อบ้านเพิ่นอยู่ไสแม่ไกลจากนี่บ่
บ้านเพิ่นอยู่กลางหมู่บ้านเลย
กลางหมู่บ้านเลย
จ้าบ้านกุดจอกบ้านกลาง
อ่ะถ้าหนูเริ่มต้นจากตรงนี้
ฮอดหน้าวัดมันบ่ผ่าบ้านลงไปเลยฟากผ่าบ้านมันก็มีป้ายแบบนี้กุดจอกคือกัน
ฮอดหน้าวัด ถึงหน้าวัดแล้ว
ก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลย
เลี้ยวขวาเข้าไปเลย
เออ แมน
บ้านเพิ่นสิอยู่ทางไหน
บ้านเพิ่นอยู่ทางซ้าย
ทางซ้าย
ทางซ้ายแมนหลังใหญ่ๆก็เก่าดอก
พ่อผมแนะนำตัวก่อนผมชื่อเต้ยครับ มาจากเพจอีจันพอรู้จักเพจอีจันบ่ เพจอีเต้ยอีจัน
ผ่านตาย
เห็นผ่านๆตาอยู่คือผมอ่ะทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน
ครับ ครับ
ทีนี้มีคนหนึ่งอายุ47ปี บอกร้องเรียนมาที่เพจของเต้ยบอกว่าให้ช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อย คนนั้นชื่อกุ้ง อายุ47ปีตอนนี้เขาอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
ชื่อกุ้ง พรรณี คชพันธ์
ครับ
ว้าว
ตามหาพ่อศิลป์ฝอยทอง
ครับครับ
ใช่คนนี้ไหมครับ
ครับ
ภารกิจอีเต้ยอีจันวันนี้สำคัญมากเลยครับหนึ่งความหวังที่เฝ้ารอมาหลังจากพลัดพรากกับคุณพ่อ วันนี้เป็นวันที่คิดว่าแม่ชีกุ้งหรือว่าพี่กุ้งเนี่ย รอคอยมาทั้งชีวิตเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเธอไปพบเจอกับคุณพ่อ ตอนนี้พี่กุ้งนั่งรถไฟจากกาญจนบุรี เดี๋ยวจะมาลงที่สถานีรถไฟธนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับเธอที่นั่น และก็จะพาไปเจอคุณพ่อ ติดตามชมนะครับว่าซีนพบเจอหลังพลัดพรากมันจะอบอุ่นแค่ไหนเชียร์อีเต้ยด้วยนะครับ ฝนตกนิดหน่อยจ้า สวัสดีครับ รอนานไหม
นิดหนึ่งค่ะ
<laughs> กินอะไรมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะบนรถไฟ
นี่สวัสดีครับ อันนี้คือ
น้าสาว
คุณน้าสาวน้องสาวของคุณแม่นะ
ค่ะ
โอเค
พอเผื่อเขาจะจำเขาหน้าได้เขาเคยเห็นกันอยู่
ถามความรู้สึกตอนนี้หน่อย
คิดว่าจะตื่นสักตี 4แต่ตื่นตั้งแต่ตี 1
โอ้โห <laughs> ตื่นไวมาก อันนี้ตื่นหรือว่าไม่ได้นอน
นอนแล้วแต่มันตื่น
<laughs> จริงเหรอ
ค่ะ
คิดว่าตอนนี้เนี่ยจะเจอคุณพ่อไหม
คิดว่าน่าจะเจอค่ะ
คิดว่าน่าจะเจอ
มั่นใจแต่ว่าเขาจะรับหรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง
มั่นใจ เดี๋ยวมาแวะกินข้าวเติมพลังกันก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทางไหนต่อค่อยว่ากันอีกทีนะจ๊ะ
ตื่นเต้นไหมพ่อ เดี๋ยวจะได้เจอแล้ว
กุ้ง
เนี่ยใช่
กุ้ง
อยากจะเห็นสักครั้งนึงว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยถึงเขาไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร คิดว่าพ่อจะมารับไปแล้วก็คงจะพาไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็นึกไปตอนอยู่โรงเรียนแล้วก็ นึกอยากเจอ อยากจะกราบเท้าก่อนเลยค่ะ แล้วอยากจะกอดพ่อสักครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะคุยกับพ่อว่าทำไมถึงได้ ทั้งที่รู้ที่คนทางบ้านบอกว่าพ่อรักมากตอนที่4 เดือนแม่ชีน่ารักอะไรเงี้ย
48 ปีที่รอคอยไงพี่ นี่แหละพ่อสิงห์ฝอยทอง
มึงไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
ไหนอยากทำอะไรกับคุณพ่อไหม
อยากกอดพ่อก็กอด
เอาลุกขึ้นมานั่งนี่เก้าอี้นี่
ไปนั่งสิ คุยกับพ่อไป
นั่ง เนี่ยคนเนี้ยใช่
ทำไมพ่อถึงทิ้ง ทำไมพ่อถึงทิ้งฉันมา
ไม่ได้ทิ้ง ยังคิดถึงอยู่ทุกวัน
พ่อยังคิดถึงฉันอยู่บ้างไหม
คิดถึงก็บอกว่าคิดถึงอยู่
ตั้งแต่ว่าที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
ก็ไม่มา อยากจะกราบเท้าขออโหสิกรรมพ่อเพื่อตอนเล็กๆเพื่อเราไม่รู้อะไรเพื่อเราลั่นวาจาด้วยใจอะไรไปมั่งอย่างเงี้ยค่ะอยากกราบอโหสิกรรมค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องกราบหรอกไม่ต้องกราบหรอก
ครั้งในชีวิตเนาะ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมอันใดที่ลูกได้ทำเพื่อได้ทำด้วยกายด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ขอให้พ่ออโหสิกรรมให้ลูกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
ขออโหสิกรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่างลูกนะว่า ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น นึกสิ่งไหนก็ให้ได้สมความปรารถนานะลูกนะ
อยากจะมีวันนี้ วันที่เรามีกันคงจะมีสักวัน ที่ฉันจะโชคดี คงได้เจอคนที่ฉันคอย
พ่อกอดลงไปชื่นใจสักหน่อยสิ
กอดพ่อกันอย่างนี้นะ
อีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปี จะรอคอยวันนี้